ชื่นมื่น คู่รักหมื่นล้านฉลองวิวาห์หวาน บ่าวสาวจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้น คู่รักหมื่นล้านก้อง กรุณควงเจ้าสาวปรางอภินราฉลองมงคลสมรสมันสุดเหวี่ยง คนดังคนบันเทิงมาร่วมยินดีเพียบ ขอแสดงความยินดีกับคู่รักเซเลบริตี้ชื่อดังก้อง กรุณซอโสธิกุลและแฟนสาวไฮโซปรางอภินราศรีกาญจนาที่เริ่มต้นชีวิตคู่แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเรียบร้อย ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมา วันที่ ห้า มีนาคม หกหก ก้องและภรรยาสาวปรางอภินราจัดปาร์ตี้ ฉลองมงคลสมรสสุดชื่นมื่นบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานบรรดาคนดัง คนบันเทิงตบเท้าร่วมยินดีอย่างคับคั่งวันนี้เราได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน ลองไปชมกันค่ะ